วันนี้นะครับพี่ๆใน STUDIO บอกว่าผมต้องมาลงเสียงมุกจีบสาวนะครับสำหรับตัวละครเกม Just Dance ครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เพราะว่าจีบสาวไม่เป็นไม่รู้มันจะเข้าปากหรือเปล่า
ลูกค้าให้ลงจีบสาวโดยใช้เสียง Krit Tone ครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ใช้จริง
กริดแบบอ่านมุกทีละประโยคอะครับ แล้วก็ขอแบบหนักแน่นหนักแน่นหน่อย
มุกที่หนึ่ง ถ้าเต้นพี่ไม่ดุดัน แต่ถ้าได้ดัน ดุแน่นอน โอเค ขอ take สองนะครับ roll ไปต่อเลยนะครับ มุกที่สอง สเต็ปเต้นพี่อาจจะไม่ดี แต่ถ้าเห็น statement ในบัญชีแล้วจะตกใจ มุกที่สาม เสียงพี่มีพลัง แต่อยากฟังเสียงน้องจัง จะเป็นไง
เขียนไป มืออาชีพมากครับอ่านได้ยังไง
มุกที่สี่ ต้องบอกว่าอันนี้มันแบบไม่ค่อยเข้าปากผมนะครับผม เลยต้องใช้ตัวช่วยนะครับ แต่ว่าผมเป็นนักลงเสียงโฆษณาดังนั้นตัวช่วยของผมก็คือ Ad Break
เต้นเก่งชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า แค่เล่น Just Dance สองพันยี่สิบสาม มีเพลงให้เลือกมากมายทั้งเพลงเกาหลีและสากล สนุกกันได้ทั้งบ้าน มีเวอร์ชันฟรีให้ทดลองเล่นด้วยนะ
มุกที่ห้า ถ้าคุณยังไม่มีแฟน ไปเต้น Just Dance ที่ห้องผมไหมครับ ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าใครมีมุกจีบสาวที่อยากจะให้ผมอ่านนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ โอเคนะครับ This video was brought to you by Krit Tone Voiceovers and Just Dance.